4 เรื่องจริงทางการเงิน 1. ได้เงินมากไม่ใช่เหลือมาก มีเงินเดือนอยู่10,000แทบจะไม่พอใช้บางคนคิดว่าถ้าได้สัก 15,000เนี่ยน่าจะพอผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วก็ยังมีเหลือเก็บเดือนละสัก 2-3 พันบาทพอได้เงิน 15,000มาจริงๆปัญหาเดิมมันก็ย้อนกลับมาก็คือเงินไม่พอใช้เพราะคนส่วนใหญ่จะยกระดับการกินการใช้ตามเงินที่เราได้มา เงินน้อยใช้รถสาธารณะก็ได้แต่พอมีเงินมากก็ไปดาวรถมาขับ เมื่อก่อนเคยอยู่ห้องเช่าพอมีเงินขึ้นมาก็เริ่มจะไปดาวบ้านทาวน์เฮาส์ ดังนั้นคำว่าถ้ามีเงินมากพอจะได้เหลือเก็บสักทีเนี่ยจึงมักไม่มีจริง เพราะมนุษย์มีความสามารถในการใช้เงินได้เท่ากับหรือมากกว่าที่ตัวเองหามาได้เสมอ 2. เก็บมากไม่ใช่รวยมาก บางคนคิดว่าถ้าเก็บเงินได้เมื่อไหร่ก็จะได้รวยสักทีเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับ การเก็บเงินเป็นจุดเริ่มต้นของความรวยไม่ใช่ทำให้รวยเพราะถ้าเก็บเงินอย่างเดียวไม่นำไปลงทุนให้เงินมันงอกเงยเลยเนี่ยถ้ามีเงินเก็บอยู่100 บาทสมมติอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ปีละ 3% เงินเก็บของเราก็จะมีมูลค่าเหลืออยู่แค่97 บาทเอาไปฝากธนาคารดอกเบี้ย 1% เงินฝากของเราก็จะมีมูลค่าลดลงเหลือ98 บาทอยู่ดีดังนั้นเก็บเงินยิ่งมากไม่ใช่จะทำให้รวยมากเพราะค่าของเงินมันลดลงไปทุกปี ทางแก้ไขก็คือลองหาวิธีการลงทุนให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาครับจะซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นกู้ซื้อหุ้นซื้อกองทุนรวมซื้อทองคำอสังหาหรือสลากออมสินอะไรก็ได้การเก็บเงินไม่ได้ทำให้รวยล้นแต่เป็นสารตั้งต้นของความรวย 3. ยิ่งรู้มากยิ่งหาได้มาก Idea is money ความคิดที่ดีนำมาซึ่งเงิน ปัญญาใช้หาเงินและการมีปัญญาได้ก็ต้องมีความรู้เพราะความรู้คือปัญญาจะเห็นได้ว่าที่ประกอบอาชีพต่างๆได้ก็เพราะมีความรู้จะเป็นหมอพยาบาลทนายความ หรือนักขายหรือวิศวกรช่างปูนช่างไม้อะไรก็ได้ยิ่งมีความรู้ดีเงินก็ยิ่งดีชีวิตการงานก็จะก้าวหน้าแต่ความรู้อย่างเดียวไม่พอต้องนำความรู้มาทำให้เกิดความเชี่ยวชาญงานถึงจะออกมาดีครับ และความรู้อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้าอยากจะร่ำรวยก็คือความรู้ทางการเงิน รู้จักวิธีหาเงินรู้วิธีเก็บรู้วิธีบริหารเงินเอาเงินไปลงทุนกับอะไรเลือกใช้ยานพาหนะแบบไหนถึงจะไปสู่เป้าหมายได้ไวที่สุด ก่อนจะลงทุนกับอะไรต้องลงทุนในความรู้ให้รู้ก่อนสิ่งอื่นใดถึงจะได้ความสำเร็จ 4. อยากได้ไม่ใช่จำเป็น ความอยากไม่เคยปราณีใคร และก็สกัดกั้นได้ยากตราบใดที่เรายังเป็นคนธรรมดาที่มีกิเลสตัณหาติดตัว ความอยากถ้ามันมากเกินไปก็จะสกัดความรวยให้ห่างไกลจากตัวเรา จะออมเงินแต่อยากได้โทรศัพท์ใหม่ อยากลงทุนในหุ้น VI แต่อยากทำกำไรระยะสั้น อยากมีเงินหลักล้าน แต่พอเก็บได้หลักร้อยก็เอาไปใช้ซะก่อน เวลาอยากใช้เงินซื้ออะไรเนี่ยให้ลองคิดก่อนว่าเราอยากได้หรือมันจำเป็น อยากได้ iPhone รุ่นใหม่คิดก่อนว่าของเดิมมันใช้ได้อยู่หรือเปล่าถ้ากระจกมันแตกจนอ่านไม่ได้เนี่ยเอาไปซ่อมก่อนได้ไหมหรือมันดับดับติดติดให้ช่างดูก่อนว่าซ่อมได้ไหมถ้าช่างบอกว่าซ่อมไม่ได้ หรือคิดค่าซ่อม 75,000 อย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าจำเป็นควรซื้อใหม่ครับ แต่ถ้าเครื่องเก่าก็ยังใช้ได้ แต่อยากได้เครื่องใหม่ อันนี้แสดงว่าอยากได้ไม่ใช่จำเป็น ถ้าสกัดความอยากได้เมื่อไหร่ก็รวยได้ไม่ยาก